สวัสดีครับผม หัวข้อต่อไปนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการจัดการในเรื่องของอีเมลนะครับ ก็เราจะใช้ตัว n eight n ในการส่งอีเมลนะครับผม ตรงนี้ให้ทุกท่านเข้ามาที่ตัว n eight n เลยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ผมจะใช้ n eight n ที่ผมมีการติดตั้งบน local นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดใช้ตัว n eight n ที่มีการติดตั้งบน วี พี เอส นะครับ หรือว่าบน Cloud ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะนะครับ ตรงนี้ก็คือจะสามารถใช้ในการจัดการในส่วนของโหนดต่างๆได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ มาตรง Workflow นะครับ ของผมก็ได้มีการสร้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ พอเรามีการคลิกตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้นะครับ Add First Step และในส่วนตรงนี้เองนะครับ เราก็จะมีการเรียกใช้โหนดนะครับผม โหนดที่เราจะเรียกใช้นะครับ ตอนนี้เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ พอเราคลิกเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของหัวข้อต่างๆ ตัวนี้นะครับ ซึ่งหัวข้อพวกนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหัวข้อเก็บตัวเขาเรียกเป็นหัวข้อย่อย เก็บในส่วนของโหนดต่างๆ แล้วกันเนาะนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ ผมก็จะมีโหนดต่างๆนะครับ ก็มีอยู่ข้างในนี้เนาะนะครับ อันนี้ในส่วนของเครื่องอาจจะช้านิดนึงนะครับตัวนี้นี่ประมาณนี้ครับ เมื่อผมคลิกเข้าไปก็คือจะมีโหนดต่างๆ ก็มีพวก เอ ไอ Agent เนาะ ข้างในนี้คือเราจะเรียกว่าโหนดเนาะนะครับ อ่ะ คราวนี้ในส่วนตรงนี้เองนะครับ เราจะไปที่โหนดของการส่งอีเมลนะครับ เราก็จะใช้เรา search คำนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็น send email เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองนะครับ เราก็จะมีการส่งอีเมลเนาะนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ action อยู่ สอง action ก็คือจะมี send นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมีการส่งอีเมลไปนะครับ send ส่งข้อความนะครับ แล้วก็มีการรอในเรื่องของการส่งกลับมานะครับ ก็คือตัวนี้เนาะนะครับ wait for response ผมขอเลือกเป็น send ตรงนี้นะครับ send an email เราก็คลิกเข้าไป และในส่วนของตรงนี้เองนะครับ เราก็จะต้องมาดูในส่วนของการ config เบื้องต้นด้วยนะ ตัวนี้ ซึ่งในส่วนนี้เองนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเข้ามา config ตั้งค่าเบื้องต้นคือจะเป็นในส่วนของช่องตรงนี้นะครับ credential to connect with นะครับ ตรงนี้เพิ่นของผมมี config อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะ set up ใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู config เก่าแล้วกันนะครับ config เดิมของผมก็คือจะมีอยู่ อยู่แค่ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาทำการ config ก็คือในส่วนของ user ก็คือจะเป็นในส่วนของ Gmail ของเรานะครับ เราก็มีการระบุเข้าไปเนาะนะครับ ถ้าเกิดเราใช้กับ Gmail อะไรก็เราก็สามารถไปที่ Gmail นั้นนะครับ ล็อกอินไปก่อนนะครับ และเราก็จะมีการกำหนดในส่วนของตัว password นะครับ ซึ่ง password ตัวนี้ได้มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน และก็ในส่วนของ host ตัวนี้เราก็จะพิมพ์คำสั่ง smtp แล้วก็ at gmail นะครับ แล้วก็เป็น port สี่หกห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็มีการเพิ่มนิดหนึ่งเนาะเป็น S S L T L S นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ทำการตรวจสอบดูนะครับ เผอิญในส่วนตรงนี้เขาติดปัญหานิดหนึ่งเนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างใหม่ให้ทุกคนได้ดูและทำไปพร้อมกัน ตรงนี้ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรง create new credential และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตรงนี้เราจะเอามาจากไหนทางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้ทุกท่านมาในส่วนของหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งในส่วนของหน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะนะครับ ในส่วนของหน้านี้ เดี๋ยวผมขอเปิดลิงก์อีกตัวหนึ่งนะครับผม เปิดลิงก์อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นลิงก์ที่ทุกคนจะได้เข้าไปนะ ตรงนี้ ลิงก์นี้ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนพิมพ์ลิงก์ พิมพ์ลิงก์ตามนี้นะ เปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ อีกหน้าชีตหนึ่ง เราก็จะพิมพ์คำสั่งนี้นะครับ my my account แล้วก็ google dot com แล้วก็ password ก็คือพิมพ์ตามนี้ได้เลย ตามนี้นะครับ ตามนี้เลย อันนี้คือสเต็ปแรกนะครับ ที่เราจะเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะไปตั้งค่าในเรื่องของ password เนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอา password มากรอกที่ เอ็น เอท เอ็น ที่ Node Send Email ตอนนี้ให้เรากด enter เลยนะครับ พอเรามีการกด enter แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของหน้าตรงนี้นะครับ หน้าตรงนี้ผมจะใช้ตัวตัว Gmail ที่เป็นตัวอีเมลตัวนี้นะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการยืนยันยืนยันนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นในส่วนของเครื่องผมเองนะนะครับ ก็คือผมมีการระบุพินที่เครื่อง Windows ของผมเนาะนะครับ Windows สิบเอ็ด ที่มีการใช้งาน ตอนนี้มีการตรวจสอบนิดหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของสเต็ปถัดไปนะครับ เราก็จะต้องมีการมาสร้างนะครับ เรามาสร้างอะไรเอ่ยนะครับ เผอิญของผมจะมีตัวที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะผมก็จะมาสร้างใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะมาสร้างใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมาสร้างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสร้างไปพร้อมกัน ผมจะตั้งเป็น N S N email แล้วกันนะ ตรงนี้ แล้วก็สเต็ปถัดไปเราก็กดสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ password นะครับ ตรงนี้ที่เราจะเอาไปกรอกนะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ให้ทุกท่าน copy ได้เลยครับ ตรงนี้เรา copy เลยนะ ตรงนี้ copy ไปเลย ผมก็ขอ copy เลยนะ ตรงนี้ copy แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เราก็ อ่ะ เราก็ finish เลยก็ได้นะ ตรงนี้ แล้วก็เสร็จไปเลย ตรงนี้ก็ได้ คราวนี้ผมก็จะมีในส่วนของแอปชื่อ n eight n อีเมลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ password มาด้วย แล้วก็ให้ทุกท่านมาที่ n eight n แล้วก็มาใส่ข้อมูลตรงนี้ครับ ตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของอีเมล แล้วก็ตรงนี้คือเป็น password เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของ S M T P เนาะ เดี๋ยวตรงนี้เรามากรอกข้อมูลกันเลยครับ ตรงนี้ผมขอ อ่ะ ก็จะเป็นตัวอีเมลตัวนี้นะครับของผมที่ผมใช้เป็น omo amazon แล้วก็ at gmail dot com แล้วก็ในส่วนของตัว password นะ password ผมก็ control V control V ได้เลยนะ control V ครับ ก็จะเป็นที่คีย์บอร์ดเราก็พิมพ์แบบนี้นะ นะครับ กด กด control อันนี้คือกดพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ตัว V กดพร้อมกันเลยที่คีย์บอร์ด ก็คือจะเป็นการเพจวางเนาะนะครับ เพจวางครับ และในส่วนของ host เองนะครับ เราก็จะต้องมีการมากำหนดตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตตรงนี้เราจะไม่ต้องกำหนดนะ ตัวพอร์ตไม่ต้องกำหนดแต่อย่างใด แล้วก็ตรง host ตรงนี้เราก็จะพิมพ์คำว่า S M T P แล้วก็ at gmail dot com แค่นี้ครับ และในส่วนของเสร็จไปเราก็ต้องทำอะไรบ้าง เราก็ตรงนี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจสอบกันนิดนึงอ่ะโอเค ก็นอกนั้นก็คือจะเป็น default หมดเลยนะ ตรงนี้ แล้วก็ทำการเซฟก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่ามี error อะไรหรือเปล่านะครับ ลองดู กดเซฟเลยครับ ก็เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ทุกคนต้องขึ้นเหมือนผมนะ ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ connection test successful นะครับ เรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของสเต็ปไป สเต็ปถัดไปของเรา เราก็จะมานะครับ ตรงนี้เราก็เซฟ เซฟเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เรา test connection ผ่านหมดเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นก็คือจะเป็นในในส่วนของหน้าที่ของการเราจะมา config ข้างในเพิ่มต่อ ตรงนี้เราก็ปิดไปเลยครับ อ่ะ เราก็ปิดไปแล้วเนาะ อันนี้คือ test ในส่วนของ connection นะครับ ก็เรียบร้อย คราวนี้ในส่วนของ step ถัดไปของเรา เราจะต้องมาเลือกเป็นอะไรดี เราจะก็จะต้องมาเลือกเป็นการ send to email เนาะนะครับ อ่ะ ผมขอ Send ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของ step แรกของเราให้เรามาเลือกที่ตรงนี้เป็น Send ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ from email ตรงนี้เราก็ระบุเป็นอีเมลนะครับ ผมบอกว่า from ส่งจากไหนนะครับ ผมก็บอกว่าโอเค ก็ส่งจากอีเมลตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ไปที่อีเมล เดี๋ยวผมขอส่งให้ตัวเองก่อนแล้วกันนะครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวของคนอื่นนี่ยังก่อนนะนะครับ อันนี้ขอ test ที่เครื่องของของตัวเองก่อนครับ test ส่งให้กับตัวเองก่อน อ่า คราวนี้ในส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมก็อาจจะมีการบอกว่าโอเค test from n eight n นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นการทดสอบนะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้เราก็ปล่อยว่างไปก่อนนะ ตรงนี้เราจะยังไม่ได้มีการใส่อะไรนะครับ คราวนี้ในส่วนของ step ต่อไปของเรา เราต้องทำอะไรต่อนะครับ ตรงนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ execute ได้เลย นี่ประมาณนี้ครับ และเดี๋ยวในส่วนตรงนี้เราไปดูในส่วนของอีเมลของเราด้วยนะ อ่ะ ผมขอ execute เลยนะ ตรงนี้ หรือว่าท่านใดก็อาจจะ back to Canva ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ไปทำตรงข้างนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มีการส่งอีเมลไปยัง Omo Amazon เรียบร้อยแล้วนะนะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คอีเมลของผมก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกท่านล็อกอินไปที่อีเมลได้เลยนะ ตรงนี้ ผมก็ขอมาที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมมาที่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเปิดใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็มาที่อีเมลของเรา ผมใช้อีเมลตัวนี้นะครับ อันนี้ส่งให้ตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดเข้ามานะครับ ตรงนี้ เราก็จะเจอในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยครับผมนี่ ก็จะมีในส่วนของอีเมลส่งมาจาก จากไหนเอ่ย จาก เอ็น เอส เอ็น นะครับ ก็ส่งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ success เรียบร้อย สำเร็จ อันนี้คือเป็นการส่งอีเมลแบบ แบบธรรมดานะนะครับ แล้วก็คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะส่งไปให้คนอื่นนะครับ เราจะส่งไปไงดีนะครับ เดี๋ยวผมตรงนี้ผมขอส่งไปที่เซลล์แล้วกันนะ ตรงนี้ ขอส่งไปที่เซลล์แล้วก็ ไอ ที Training นะครับ มาลองดูว่าจะส่งถึงได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ผมก็จะแค่นี้ก่อนนะนะครับ ตรงนี้ผมจะยังไม่พิมพ์ข้อความอะไรนะครับ ตอนนี้ทุกท่านสามารถมาปรับได้เหมือนกันนะ ตรงนี้มาลองปรับดู ผมขอ send เข้าไปก่อนนะ send ไปเลยครับ โอเค ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเข้าไปในส่วนของอีเมลไปตรวจสอบของเซลล์นิดนึงเนาะนะครับโอเค ขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรวจสอบอีเมลของเซลล์แป๊บหนึ่งนะครับผม ไอ ที Training นะครับ dot co dot th แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปตรวจสอบดูนะครับว่ามีอีเมลส่งเข้ามาหรือไม่นะครับในส่วนตรงนี้มีอีเมลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นอีเมลตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม นี่ประมาณนี้เลย ก็มีการส่งเข้ามาได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของตัวนี้เองเดี๋ยวผมขอ test อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน wording นะนะครับ ตัวนี้ผมก็บอกว่าเป็น hello อ่า โอเค from นะครับ from n eight n เอ็ม เก้า ไปไปเลย แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็ execute อ่ะก็ทำการส่งไปเรียบร้อย แล้วก็ทำการตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอ refresh นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็ส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้รับอีเมลนะครับ ได้รับอีเมลตามปกติเลยตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ อ่า ใส่ ผมใส่เป็นอะไรดี เอ่อ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความใช่ไหมครับ ข้อความเราก็จะใส่เนาะนะครับ โอเค ผมก็เขียนว่าทดสอบแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอไปที่ตรงนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวขอ back ตรงนี้ก่อนนะ ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรันข้างนอกกัน คลิกกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ผมวงให้ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะส่งอีเมลนะครับ ถ้าเกิดเรามีการกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการส่งอีเมลแค่ฉบับเดียว ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะครับ ก็มากดรันตรงนี้ได้เลยนะครับ execute แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีเมลปลายทางเนาะนะครับ ว่าส่งไปสำเร็จหรือไม่นะครับ ก็ถ้าเกิดมีเครื่องหมายถูกนี่คือส่งไปสำเร็จ และตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการ refresh ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อีเมลปลายทาง ก็ส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมได้มีการระบุในส่วนของข้อความไว้ด้วยนะ ก็บอกว่าเป็นการทดสอบเนี่ยประมาณนี้ครับ ส่งมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้ขอสรุปเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของการใช้ Node Send Email ในการส่งอีเมลนะครับ ในส่วนตรงนี้เรามีการ config ที่ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็มีการผูกไว้กับอีเมลตัวนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ เรามีการผูกอีเมลไว้กับอีเมลตัวนี้นะครับ และคราวนี้ในส่วนของตัวนี้เองนะครับ ถ้าเกิดเรามีการส่งอีเมลไป ส่งอีเมลไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้เองเราก็ต้องระบุในส่วนของตัวนี้ from อีเมลตัวนี้ให้เป็นอีเมลเดียวกันกับที่เราได้มีการ config ด้วยแต่ว่าในส่วนของอีเมลปลายทางตัวนี้เราระบุเป็นอีเมลอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกในส่วนของหัวในส่วนของหัวหัวเรื่องเนาะนะครับ ก็ก็ระบุในส่วนของหัวเรื่องตัวนี้ก็เป็น subject ไปนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการส่งข้อความให้เลือกเป็น text นะครับ แล้วก็มีการใส่ข้อความได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือจะเป็นการการส่งอีเมลแบบง่ายๆนะครับ โดยผ่าน Node Send Email ครับผม สวัสดีครับ